ซื้ออนาคตลูกจ่าย 20 ล้านก็ยอม เคนควักเงินมหาศาล สร้างมรดกที่ญี่ปุ่น ถูกคนมองว่าคิดแปลกทำตัวประหลาดเพราะได้ทุ่มเงินหลัก 20 ล้าน ไปกับบ้านที่อยู่ต่างประเทศสำหรับครอบครัวของหนุ่มเคนธีรเดชและสาวหน่อยบุษกรที่ตัดสินใจซื้อไว้เมื่อ 10 ปีก่อนสำหรับครอบครัววงพัวพันธ์ที่ซื้อบ้านพักพร้อมที่ดินเมืองนิเซโกะประเทศญี่ปุ่น ไว้สำหรับเป็นบ้านพักตากอากาศของครอบครัว ซึ่งมีคำร่ำลือว่าราคาสูงถึง 8 หลัก ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวที่นั่นได้เช่าพักอีกด้วย ซึ่งครั้งหนึ่งทั้งคู่นั้นก็เคยได้เปิดใจเอาไว้ ว่าเราต้องบอกว่ามาจากความไม่ตั้งใจ โดยเรื่องบ้านทุกอย่างเคนจัดการหมดทั้งเรื่องดีไซน์ การออกแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ ซึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงที่ตั้งท้องน้องคุณ ซึ่งมาจากหน่อยและเคนไปเที่ยวที่เมืองฟูราโนะจังหวัดฮอกไกโดแล้วเคนชอบมาก เพราะเป็นเมืองเล็กๆสงบ ผู้คนน่ารัก มีพื้นที่เกษตรกรรมเยอะ ทำให้เห็นภาพวิวทิวทัศน์สวย landscape สวย เห็นทุ่งหญ้ากว้างสุดสายตา ซึ่งตอนนั้นก็คิดว่าเป็นเพียงความฝัน ไม่ได้คิดว่าจะซื้อบ้านที่นั่นจริงๆ พอลองค้นหาข้อมูล ก็เจอชื่อเมืองนิเซโกะเป็นลำดับต้นๆ ที่อนุญาตให้ชาวต่างชาติสามารถซื้อ และเป็นเจ้าของที่ดินได้ เคนจึงซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วบอกว่าไปดูของจริงกันเถอะ ตอนนั้นหน่อยตั้งท้องน้องคุณอยู่ 7 เดือน ก็อุ้มท้องใหญ่ๆนี่แหละค่ะไปเมืองนิเซโกะ ตอนนั้นยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ กลับมาเมืองไทยและหน่อยคลอดน้องคุณแล้ว จึงได้รู้ว่าเคนตัดสินใจซื้อที่ดินที่นั่นไปแล้ว พอน้องคุณอายุ 2 ขวบกว่าๆเคนก็พาครอบครัวมาที่บ้านหลังนี้กัน เรียกว่าเป็นการมองการไกลยอมจ่ายเพื่ออนาคตของลูกๆจริงๆละค่ะ